สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้มีหน้าหงายประชาชนจวกยับ อย่าแถ ขนาดต่างชาติเขายังรู้เลย ปมกองทัพแจงหลังทวิตเตอร์แฉยับ ขบวนการ I.O. ทหารโต้ด่วนสรุปไม่เป็นธรรม ลั่น กองทัพไม่มีบัญชี I.O. โจมตีฝ่ายค้าน มีแค่บัญชีใช้ประชาสัมพันธ์ กองทัพบกแจ้งแล้วยันไร้ทวิตเตอร์ใช้ I.O. โจมตีฝ่ายตรงข้าม ยันทุกหน่วยใช้ประชาสัมพันธ์งานกองทัพบกเท่านั้น โอดข้อมูลไม่เป็นธรรม ขาดการวิเคราะห์เชิงลึก โดยเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม ปี 2563 ที่กองบัญชาการกองทัพบก หรือบกทบ.พลโทสันติพงษ์ธรรมปิยะ รองเสนาธิการทหารบกในฐานะโฆษกกองทัพบก ได้กล่าวถึงกรณีที่ทวิตเตอร์ได้รายงานการระงับบัญชีผู้ใช้แพลตฟอร์มในประเทศไทยจำนวน 926 บัญชี โดยได้ระบุว่า มีความเชื่อมโยงกับการปฏิบัติการด้านข้อมูลข่าวสารหรือ I.O. ของกองทัพบก เนื่องจากบัญชีผู้ใช้งานเหล่านั้นเผยแพร่เนื้อหาที่มีลักษณะสนับสนุนกองทัพบกและรัฐบาลไทย อีกทั้งยังมีพฤติกรรมโจมตีนักการเมืองฝ่ายค้านที่มีบทบาทโดดเด่นว่าในสื่อโซเชียลทั้งหมดที่กองทัพบกใช้นั้นยืนยันว่าใช้เพื่อการประชาสัมพันธ์งานของกองทัพบก โดยเฉพาะงานช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์ต่างๆ เพราะประเทศไทยในขณะนี้จะมีสถานการณ์ที่วิกฤตเสมอ เช่นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากพายุ จึงต้องนำสื่อทางโซเชียลมีเดียมาเพื่อรายงาน และติดตามสถานการณ์ รวมถึงสั่งหน่วยทหารในพื้นที่ดังกล่าวไปทำหน้าที่เข้าพื้นที่เร็วที่สุด เมื่อถามว่าจะต้องมีการชี้แจงข้อมูลไปทางทวิตเตอร์หรือไม่ พลโทสันติพงศ์กล่าวว่าขั้นต้นได้ประสานงานยืนยันกับทางทวิตเตอร์ไปแล้วว่า ไม่ได้ใช้ในลักษณะตามที่ถูกกล่าวหาแต่ทางนี้จะต้องตรวจสอบรายละเอียดบัญชีผู้ใช้งานทั้งหมดที่ถูกระงับ แต่ก็ยังไม่ทราบว่าจะตรวจสอบได้แค่ไหน ซึ่งในส่วนของทวิตเตอร์ที่เป็นของกองทัพบกยืนยันว่าใช้ประชาสัมพันธ์งานของกองทัพบกเท่านั้น ทางนี้ทวิตเตอร์ที่อยู่ในระบบของกองทัพบกมีการใช้แบบเปิดเผยชัดเจน โดยมีศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบกที่เป็นคณะทำงานด้านการประชาสัมพันธ์ ดูแลควบคุมการใช้สื่อโซเชียลของกองทัพบก หน่วยขึ้นตรงกองทัพบก รวมถึงหน่วยระดับกองพล และกองพันลงไป โดยมีการกำหนดไว้อย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามยืนยันว่ากองทัพบกไม่มีนโยบายทำทวิตเตอร์อวตารเพื่อ I.O.
ด้านพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกกล่าวว่า ต้องตรวจสอบข้อมูลกับทางทวิตเตอร์ก่อน เพื่อดูรายละเอียด แต่จากที่เห็นตามข่าวที่มีการเผยแพร่นั้นเป็นในลักษณะการเชื่อมโยงข้อมูลจากบัญชีผู้ใช้ ซึ่งไม่สามารถระบุตัวตนได้ และวิเคราะห์สรุปว่ามีความเกี่ยวข้องกับกองทัพบกนั้น น่าจะเป็นข้อสรุปที่ไม่เป็นธรรมกับกองทัพบก เพราะการประมวลผลภาพรวมขาดการวิเคราะห์เชิงลึก ด้วยบัญชีผู้ใช้ที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ และไม่ได้มาจากบัญชีที่เป็นทางการของกองทัพบก ประกอบกับเป็นข้อมูลที่เน้นเรื่องจำนวน ความถี่ การแฮชแท็กต่างๆ ที่บุคคลทั่วไปสามารถกระทำในลักษณะดังกล่าวได้โดยอิสระ สำหรับกองทัพบกเองมีการใช้งานทวิตเตอร์เพื่อการสื่อสาร สร้างการรับรู้ระหว่างกองทัพบกกับสาธารณะ และกับกำลังพลภายในองค์กร เป็นทวิตเตอร์ในนามหน่วยงานทั้งในส่วนกลางและโดยหน่วยทหารที่จัดทำขึ้นเอง ซึ่งข้อมูลที่ถูกนำเข้าในระบบเป็นความจริง เป็นการสื่อสารที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเช่น การบรรเทา สาธารณภัย และการบริการภาครัฐ ความคืบหน้าในภารกิจต่างๆ ของกองทัพบก สามารถติดตามหรือเข้าไปรับชมได้ในทวิตเตอร์ชื่อบัญชี @armypr_news โดยผู้ที่ติดตามจะทราบว่าเป็นข้อมูลเชิงสร้างสรรค์ส่วนคนที่ยังไม่เคยเข้ามาเยี่ยมชมสามารถเข้าไปติดตามและตรวจสอบข้อมูลได้ รวมถึงในแพลตฟอร์มอื่นๆอย่างเป็นทางการของกองทัพบกด้วยเช่น เพจ Facebook ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบก เว็บไซต์ www.rta.mi.th และ Official Line ของกองทัพบก อย่างไรก็ตามเรื่องการปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน ยืนยันไม่ได้มีการดำเนินการในเรื่องดังกล่าว เพราะไม่ใช่ภารกิจหรือวัตถุประสงค์ในการใช้แพลตฟอร์ม ทวิตเตอร์ ของกองทัพบก โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ฟ้องสิ รออะไรล่ะกองทัพ คดีหมิ่น เจ้าของเขาออกมาจัดเองทำเป็นรับไม่ได้ ไม่ต้องลีลาเยอะ ตกลงจะฟ้องเขากลับไหม ฐานทำให้กองทัพเสื่อมเสียชื่อเสียง แต่พนันได้เลยว่าไม่ฟ้อง เพราะอาจจะโดนเขาแฉอีกรอบก็ได้ จะมาสู้ในสมรภูมิไอที ทหารยังตามหลังเขาอีก 20 ปีนะเนี่ย เอาภาษีประชาชนมาจ้างพวกชั่วๆ มาทำลายประชาชน ทำลายคนที่เห็นต่าง ความคิดพวกคุณมีแค่นี้หรอ ฟ้องศาลไทยสิ ทวิตเตอร์ไม่เป็นธรรม เดี๋ยวศาลไทยให้ความเป็นธรรม ภูมิใจมาก ศาลเราเป็นธรรมที่สุดในโลกแล้ว เดี๋ยวมันก็จะบอกว่ามีคนอยู่ต่างประเทศจ้างทำหรืออยู่เบื้องหลังอีก แก้ตัวไปเถอะ ขนาดต่างชาติยังรู้เลยว่าโกหก ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าแล้วนะเนี่ย เนื่องจากรู้เช่นเห็นชาติธาตุแท้รัฐบาลประยุทธ์และเจ้าหน้าที่ภายใต้การบังคับบัญชาของรัฐบาลชุดนี้ จึงเชื่อทวิตเตอร์ ยุคนี้ความลับไม่มีในโลกแล้วนะ ใครส่งข้อมูลเข้าระบบเขารู้กันทั้งนั้นแหละ อยู่ที่เขาจะเปิดเผยหรือเปล่าเท่านั้นเอง เขาไม่โง่นะครับ เขาองค์กรระดับโลกกับอีแค่กองทัพไทย เขาไม่ได้มาให้ความสำคัญพอจะมาใส่ร้ายหรอก เสียเวลาของเขา หน้าที่ทหารประเทศนี้ไว้รบกับประชาชน มันมีมานานแล้วครับ ขบวนการปั่นของทหารใส่ร้ายฝ่ายตรงข้าม ทำมานานแล้ว ตั้งแต่ปี 2549 งานนี้ขายหน้าเขาไหม เพื่อไทยซัดปฏิบัติการ I.O. ใช้รบกับประชาชน บิดเบือน จนชาติพัง เพื่อไทยถามรัฐบาลปฏิบัติการ I.O. ลับลวงพราง ใช้กองทัพรบกับประชาชน ต้นเหตุทำชาติพัง ผู้นำเหลืองอำนาจเผด็จการ บิดเบือนข้อเท็จจริง ลากคนรุ่นใหม่ไปสู่ความเกลียดชัง โดยเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม ปี 2563 คุณอรุณี กาสยานนท์ โฆษกพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวว่า กรณีที่ทวิตเตอร์รายงานถึงเรื่องปฏิบัติการ I.O. ของรัฐบาลและกองทัพ ซึ่งประเทศไทยเป็นหนึ่งใน 5 ประเทศที่มีการตรวจพบปฏิบัติการ I.O. จำนวน 1,594 บัญชี โดยมี 926 บัญชีในไทยที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับกองทัพบกไทยและรัฐบาล โดยมีพฤติกรรมมุ่งโจมตีฝั่งตรงข้ามทางการเมืองและประชาชนที่มีความเห็นต่าง เป็นสิ่งที่ตอกย้ำอย่างชัดเจนว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมารัฐบาลที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ใช้กองทัพเป็นเครื่องมือบิดเบือนข้อเท็จจริง ทำสังคมเกิดความแตกแยก แบ่งฝักแบ่งฝ่าย เกิดความเข้าใจที่ผิดๆในหมู่ประชาชนและคนรุ่นใหม่ จนลุกลามไปสู่ความเกลียดชังบุคคลและองค์กรต่างๆนางสาวอรุณีกล่าวอีกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นได้สะท้อนถึงการคุกคามของรัฐบาลที่มีต่อประชาชน ทั้งในเชิงพฤติกรรมที่แสดงออก และในเชิงความคิดเผด็จการซ่อนรูปของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้เปิดเผยตัวตน การอ้างเรื่องรัฐบาลนี้มาจากการเลือกตั้ง ใช้ไม่ได้อีกต่อไป ถ้ารัฐบาลและกองทัพมองประชาชนเป็นศัตรูปฏิบัติการ I.O. คือเครื่องมือสร้างความขัดแย้งทางการเมือง ทำให้เกิดความหวาดระแวง และความไม่เชื่อใจในหมู่ประชาชน เพิ่มสูงขึ้น รัฐบาลและกองทัพทำแบบนี้มีจุดประสงค์อะไร เพราะประชาชนไม่ได้ประโยชน์ใดๆเลย นอกจากรักษาอำนาจรัฐบาลและกองทัพ คือคำพูดสวยหรูที่รัฐบาลและกองทัพปั้นแต่งถูกพิสูจน์ด้วยข้อเท็จจริงประจักษ์ รัฐบาลที่สร้างความแตกแยกมากกว่าสร้างความสามัคคี ไม่มีความชอบธรรม และไม่ควรได้รับความไว้วางใจใดๆจากประชาชนภายในประเทศและในประชาคมโลก โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวต่ออีกว่า สิ่งที่รัฐบาลต้องทำคือควรชี้แจงและนำข้อมูลมาเปิดเผยถ้าต้องการเรียกคือความไว้วางใจของประชาชนกลับ แต่หากรัฐบาลไม่ดำเนินการและไม่มีข้อเท็จจริงที่มาหักล้าง ก็คงเป็นเครื่องยืนยันได้แล้วว่า รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นรัฐบาลที่มีที่มาจากอำนาจเผด็จการ ทั้งนี้นับเป็นครั้งแรกที่ทวิตเตอร์ได้รายงานปฏิบัติการ I.O. ในไทย ซึ่งก่อนหน้านี้รัฐบาลไทยได้ส่งคำขอให้ทวิตเตอร์ลบเนื้อหาต่างๆ แต่ทวิตเตอร์ไม่ได้ให้ความร่วมมือ ซึ่งทวิตเตอร์เองก็ได้ประกาศก่อนหน้านี้ว่าทวิตเตอร์มีหน้าที่ปกป้องความถูกต้องของการพูดในที่สาธารณะ และการเข้ามาแทรกแซงทั้งในประเทศและต่างประเทศ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้เพจ CSILA ได้นำเอกสารออกมาเผยแพร่ ว่ามีปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร เพื่อสนับสนุนพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง แต่ทางกองทัพบกก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง และชี้ให้เห็นว่าเอกสารนี้ไม่ตรงกับระเบียบแผนของหนังสือราชการ และเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทางด้านของคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อ พรรคอนาคตใหม่ในขณะนั้น ได้กล่าวอภิปรายไม่ไว้วางใจในรัฐสภา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า รัฐบาลใช้ปฏิบัติการ I.O. คุกคามประชาชนที่ใช้สิทธิเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล โพสต์ด่าทอนักการเมืองฝ่ายตรงข้าม สร้างความเกลียดชัง โดยใช้ข้อมูลเพียงด้านเดียว อวยรัฐบาลและกองทัพ การไม่ให้ประชาชนเข้าถึงข้อเท็จจริงทั้งหมด โดยได้นำเอกสารทางราชการ 3 ฉบับของกระทรวงกลาโหมที่มีการซักซ้อม ปฏิบัติการข่าวสาร เพื่อไม่ให้ถูกจับได้ มาเปิดเผยและสร้างความฮือฮา ด้วยการเปิดให้ประชาชนได้สแกนเข้ากรุ๊ปไลน์ปฏิบัติการ I.O. ดังกล่าวด้วย โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ปั่นหัวคนให้ทะเลาะกันเก่งนะ I.O. เนี่ย เอาออกมาโชว์ตัวหน่อยสิ ทีมป่วนชาติ จากภาษีประชาชน สนับสนุนพรรคเพื่อไทยครับ ไอรัฐบาลชาติหมา นอกจากผลงานไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้ว ยังแสดงความชั่วที่สุด ให้พวกทหารมาทะเลาะกับประชาชนทางอินเทอร์เน็ต มีประเทศเดียวในโลกนี้แหละ ที่มีรัฐบาลหมาๆแบบนี้ เอาเงินภาษีประชาชน มาให้พวกนี้มานั่งทะเลาะกับประชาชน พวกทหารมันจะรู้สึกละอายใจกันบ้างไหมเนี่ยที่ทำกับประชาชนขนาดนี้ การเอาเงินภาษีของคนไทยมาปลุกปั่นสร้างกระแสความแตกแยกและเกลียดชังเพื่อโจมตีฝ่ายตรงข้ามซึ่งเป็นคนไทยด้วยกันต้องเป็นคนประเภทไหนถึงจะคิดได้แบบนี้เนี่ยแล้วยิ่งเป็นทหารมันสมควรแล้วหรือกับสิ่งที่กำลังกระทำอยู่ไม่รู้สึกละอายใจ บ้างเลยหรือยังไง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด และมติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี